บฮัลโหล อืม โอ้โห คนแรก คอมเมนต์แรกกรี๊ด <laughs> จริงเลย ตอนนี้ผมกำลังนอนพักอยู่ครับ แต่แอบเบื่อก็เลยกดไลฟ์ซะเลย อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ How are you guys? Hi. How are you guys doing? อืม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน นี่เมื่อวานผมเพิ่งไปฉีดนี่มาโมเดอร์นาครับผม ตอนนี้ก็เลยแบบเป็นผักเลย <laughs> นอนอยู่บนเตียง เฮ้ทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย โอ้ ขอบคุณครับ ขนาดป่วยยังน่ารักคิดดู เขาเรียกว่าเขาไม่เรียกว่าป่วยใช่ไหมเขาเรียกว่าแบบภูมิมันต้านทาน ใช่ไหมใช่ไหม อืม ก็อ่าเขาก็เลยมาไลฟ์ทักทายกันแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จผมก็จะไปนอนต่อ เพราะตอนนี้คือ อืม จะละมุนละมุนตัว อุ่นๆหน่อย ปวดแขนไหมครับ ปวดครับผม คือตอนวันแรกอะตอนที่ฉีดอะไม่ไม่รู้สึกเลย แต่พอสักพักหนึ่งอะพอกลับมาบ้านได้สักสามสี่ชั่วโมงอะโอ้โห แขนนี่คือหนักอะเหมือนยกเวทอะฮะหนักเลยอะโอ้โหตายเลย แล้วหลังจากเป็นไอ้นี่แล้วไอ้ตรงแขนอะสักพักหนึ่งก็เริ่ม <laughs> เริ่มเมื่อยตัวมีไข้ปั๊บโอเคโทรมเลย <laughs> อ๋อใช่ครับเมื่อวานนี่คือผมแบบ โอ้โห ไม่ไหวเลยครับ แบบหลับตั้งแต่ตอนสามทุ่มฮะ ปกติผมหลับสี่ทุ่มวันนี้เป็นสามทุ่มเลย โอ้แต่วันนี้ก็พอไหวนิดนึงแล้วฮะ พรุ่งนี้น่าจะหายดีแล้วฮะ เพราะวันนี้นี่อาการก็ดีขึ้นเยอะเลย จากเมื่อวานนะผมเคยกินพาราไปด้วยพาราเซตามอลดักไว้ <laughs> โอ้แค่นี้ก็เหงื่อออกเหมือนเดิมอะไรก็ไม่รู้ เหงื่อออก <laughs> ไม่แคร์นะครับ คนเก่ง take care ครับผม take care เหมือนกันฮะเนี่ยแหละผมมาไลฟ์ทักทายแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมไปนอนต่อละ <laughs> ทักทายให้นี่ครับผมไว้เดี๋ยวผมหายป่วยแล้ว ไม่ได้หายป่วยดีแบบแล้วก็ไงวัคซีนมันเรียกว่าไงฤทธิ์มันหยุดแล้วอะผมค่อยมาไลฟ์บ่อยๆอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ขอตัวไปพักกันครับทักทายเฉยครับแล้วคุยกันนะครับทุกคนเดี๋ยวโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่ <laughs> บายบายอีจี